ครับก็วันนี้จะมาสาธิตเกี่ยวกับการทำวิดีโอคอลผ่านโปรแกรม Google Classroom นะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Google Classroom นะครับ นะครับพอ Google เข้า Google Classroom เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ดูว่าเป็นรายวิชาที่เราต้องการวิดีโอคอลหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็กดวิดีโอคอลได้เลยแต่ถ้ายังไม่ใช่นะครับ ไปที่ ชั้นเรียนนะครับ ครับกดที่มุมขวาซ้ายนะครับ บนที่จะเป็นชั้นเรียนอยู่นะครับ กดชั้นเรียนนะครับก็จะเห็น ระบบก็จะแสดงมายังหน้า ของชั้นเรียนทั้งหมดของเราที่เราสร้างไว้นะครับ ทีนี้ เราก็เลือกรายวิชาที่เราต้องการสอนนะครับ สมมติผมสอนม.1/1 วิชาคณิตศาสตร์หลักนะครับ กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ จะเห็นเป็นห้องนะครับ แล้วก็จะมีรูปวิดีโออยู่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการวิดีโอคอลเราก็ต้องมั่นใจก่อนว่า เด็กนักเรียนสามารถที่จะ เข้าร่วมการวิดีโอคอลครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็คือเราไปที่กดรูปเฟืองข้างบนนะครับ กดรูปเฟืองข้างบนเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ เราก็สังเกตว่าที่ลิงก์วิดีโอมีตนะครับ โอเคครับ สังเกตว่าปุ่มนักเรียนมองเห็นได้ถูกเปิดไว้อยู่นะครับ ถ้าถูกปิดแบบนี้ นะครับ สมมติผมบันทึกไว้นะครับ ในหน้านักเรียนก็จะไม่เห็นตัววิดีโอคอลข้างบนนะครับ แต่ถ้าผมเปิดไว้นะครับ เด็กนักเรียนก็จะเห็นวิดีโอคอลตรงนี้นะครับ สมมติพร้อมแล้วถึงเวลาเรียนแล้วนะครับ เราก็เข้าที่ห้องของเราแล้วก็เลือกกดที่วิดีโอคอลข้างบนครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะนำมาสู่กล้องของเรานะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ เมนูต่างๆของเราก็คือมีเมนูกล้องนะครับ ตรงนี้เปิดปิดกล้อง นะครับ แล้วก็เมนูเปิดปิดไมค์นะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมอนุญาตขณะใช้งานแอปนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเราต้องการเปลี่ยนพื้นหลังนะครับ เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับ กดที่ดาว 3 ดาวนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ที่ระบบจัดหามาให้นะครับเราอยากเรียนเราอยากอยู่ในบรรยากาศแบบไหนก็เลือก แบบนั้นได้เลยครับ สมมติผมเลือกอันนี้นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับ ก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือแชร์หน้าจอ อันนี้ไว้สำหรับแชร์หน้าจอจากมือถือให้นักเรียนได้ดูนะครับ โอเคครับ ทีนี้ เราต้องการเช็คให้แน่ใจว่าสิ่งที่เรากำลังใช้อยู่นั้นใช้บัญชีของเราไหมก็ดูสังเกตข้างล่างครับ เรากำลังเข้าร่วมในชื่อ ibrahim.k@tm.ac.th แปลว่าเป็นบัญชีที่ เรากำลังใช้อยู่ถูกต้องแล้วครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เมื่อกล้องพร้อมนะครับ กล้องพร้อม ไมค์พร้อมเปิดแล้วนะครับ ก็กดเข้าร่วม ก็รอสักครู่นะครับ ทีนี้ก็มาสู่หน้านี้นะครับผม เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือระบบก็จะมี เมนู 3-4 เมนูหลักนะครับ ก็คือซ้ายสุดเป็นรูปวางโทรศัพท์นะครับ ก็คือสำหรับการกดวางนะครับ ถ้ากดวางก็คือ แล้วก็มีการจบการประชุมไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มวิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็คือการเปิดปิด นะครับ แล้วก็กดที่ไมค์นะครับสำหรับ ในส่วนของเปิดปิดไมค์นะครับ แล้วก็ปุ่มยกมือนะครับ กรณีที่เราต้องการยกมือสำหรับนักเรียนนะครับ ต้องการยกมือถามอาจารย์ อาจารย์ก็สามารถเห็นได้ตรงนี้ครับผม ครับ แล้วก็เราปุ่มจุดข้างๆมันก็จะมีส่วนในส่วนของข้อความในสายแชร์หน้าจอ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ขั้นตอนพื้นฐานในการเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ ทีนี้เราอยู่หน้านี้แปลว่าอะไร หน้านี้ก็คือแปลว่านักเรียนยังไม่เข้าในห้องนะครับ นักเรียนยังไม่เข้ากลุ่มอยู่นะครับ ยังไม่ได้เข้าในวิดีโอคอลนะครับ ถ้าสมมุติ มีนักเรียนเข้ามาในวิดีโอคอลนะครับ สมมติว่ามีนักเรียนเข้ามาวิดีโอคอลหน้าต่างโปรแกรมก็จะเปลี่ยน หน้าต่างโปรแกรมก็จะเปลี่ยนไปครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระหว่างที่ นักเรียนเข้ามาร่วมสายนะครับ สมมุติมีนักเรียนอีกคนนึงเข้า มีนักเรียนอีกคนนึงเข้ามาครับ ก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้ครับ ก็คือมีนักเรียน มีชื่อนักเรียนโผล่เข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะ คุยไลฟ์สดได้เลยนะครับ เราจะแตะ นะครับ เราก็สามารถ ที่จะ เขาเรียกว่าอะไร สามารถที่จะสอนแล้วก็พูดคุยกับนักเรียนได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการ อยากให้นักเรียนเปิด ครับ อยากให้นักเรียนเปิดไมค์นะครับ เราก็สามารถ เปิดได้ทันทีนะครับ ให้นักเรียนเปิดไมค์ได้นะครับ ก็เราก็สามารถคุยไปเรื่อยๆจนครบชั่วโมงนะครับ พอครบชั่วโมง เราก็ให้นักเรียนออกจากห้องเราก็ปิดห้องไป ก็ถือว่าการเรียนการสอนก็จบ นะครับ ครับ ก็สมมติพอเราเรียนจบแล้วนะครับ เราก็กดวางสายครับ ที่มุมซ้ายล่างนะครับ แต่ถ้าเราต้องการนำเสนอข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับนำเสนอข้อมูลอะไรบางอย่าง เราสามารถกดที่ มุมล่างขวานะครับ แล้วก็กด แชร์หน้าจอครับ นะครับ กดเริ่มแชร์เลยครับ พอเรากดเริ่มแชร์ตอนนี้ก็คือนักเรียนก็จะเห็น หน้าจอของเรา เหมือนที่ เราเห็นหน้าจอของนักเรียนนะครับ นะครับ ทีนี้โอเคครับ เรากลับไปที่ วิดีโอคอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลากแล้วก็ดู แล้วก็หยุด นะครับ แล้วก็ลากนะครับ แล้วก็เลือกที่ หยุดแชร์ครับ แล้วก็กดที่สีแดงอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะกลับไปสู่หน้าหลักอีกครั้งนะครับ ทีนี้ ก็ถือว่าเป็นการฝึกเบื้องต้นในการ เรียนผ่าน Google Classroom นะครับ โอเคครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตัววิดีโอนี่เปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปิดปิดไมค์นะครับ แล้วก็อันนี้ยกมือครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฟิลเตอร์ขณะที่สอนอยู่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ โอเคครับ ก็วันนี้จบแค่นี้ก่อนครับ